สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ อันนี้น้องแพม กำลังซีนะครับผม
มาถึงกันไป
ภะคะวะโตอะระหะโต
แล้ว
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ดันดันด้วยนะคะ ดันให้ถึงพันเหมือนเดิมค่ะ
ทันเหมือนเดิมเนาะ โกโจ้ด้วย
ถ้าไม่ถึงพันไม่ใช่มาดามค่ะ จะมาอีกแล้ว
ดันเหมือนเดิม
ขนาดน้องเพมบอกว่าคุณยายลำไหมยายบอกว่าไม่ลำดอกให้คนอื่นลำโลด
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
ขนาดฝนตกยังไม่ยอมหยุดเลยนะเนี่ยเนาะเขาเรียกว่า
อันนี้แหละแรงศรัทธา
แรงศรัทธาเนาะ
แรงศรัทธา
อ่า
ทั้ง FC ทั้งนางรำด้วยค่ะ
ใช่ไหม
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบาย
ฝนตกไม่ใช่ประเด็นเนาะ
ฝนตกนะไม่มีประเด็นค่ะ
บูชานอเจ้า
มีแต่
อ่า
องค์
ประดอนค่ะ
ประดอนอ่ะ
ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
ฝนตกไม่มีประเด็นมีแต่เปียก
ให้ฟ้า สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ดันดันดันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะจ๊ะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม
ฝนตกยายก็มาถ่ายรูปถ่ายคลิปให้
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู
FC เบิ่ง จะเป็นไข้จะเป็นหวัดก็แล้วแต่ยาย
สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ
นี่ก็ฝนก็เริ่มลงเม็ดมาแล้วนะ อ่า
ฝนนั้นไม่มีอุปสรรคค่ะ
ตราบใดที่นางรำยังไม่หยุดเราก็จะไม่หยุดถ่ายเหมือนกัน
ให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล
ยอดเยี่ยมเลยนะคะคุณยาย
ขจัดปัดพ้นไร้โร
ยอดเยี่ยมมาแล้วฝนก็ตกใส่หัวอยู่
คโรคา
โทรศัพท์นี่มันจะดับมือไหลก็บ่ฮู้จักเด้อ
เดี๋ยวไฟจะลุกนะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงทานบุกบานเนาะละแม่นเมืองนี้
เพราะว่าสายฝนมันถูกอยู่นี่
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
วันนี้ก็มีกิจกรรมสองรอบนะครับ รอบเช้ากับรอบเย็นเนาะ
ยายละลำสวยวะ ลำสวยนี่ก็ยังบ่มีแฟนเด้อ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง
อ๋อ
แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋
FC
ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋
ก็หวังว่า เย็นนี้ก็น่าจะหมดรอบนี้แล้วเนาะเพราะว่ามันเย็นแล้วเนาะ
ย
เจ้าเข้าไปยายดา บ่คือไปหาเฮ็ดเด้
น่าจะรอบเดียวอยู่ท่าทาง
ท่านเอ๋ยก็ลำนอละแม่นลงไหว
ดันดันค่ะ
สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ยวกยวก ยวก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 
อ๋อ
ยวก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 
มีตอนกลางวันก็ยวกอีกอย่างเนาะตอนเย็นก็ยวกอีกอย่างหนึ่ง
ลำยวกนี่แหละจะได้เจริญลำอย่างอื่นไม่เจริญ
นะ อ๋อ อ่ะจบไปแล้วการรอบนี้นะครับเนาะ
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณมากนะ FC ที่เข้ามา